เอาละครับ อันนี้คือ น้ำ ดึงน้ำลาดทางป่าทึบทาง สระประดู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราลาดมาบนพื้นล็อกที่ปลูกต้นไม้ทึบเข้าไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้รับความชุ่มชื้นนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะไหลมาบนพื้นนี่บนกระถินขอบสระด้านบนของกระถินเทพาและประดู่ ในชุดป่าทึบนี้นะครับ นี่นะครับน้ำ นี่นะครับ น้ำ ก็จะมาขัง อยู่ในนี้แล้ว พอ มาถึงด้านบนนี้ ก็จะมีท่อ น้ำก็จะได้ไหลกลับลง สระ มะกอกเก่านะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำไม่มีการสูญหายไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำจะซึมลงดินแล้วก็ที่เหลือ จะค่อยๆ ไหลลงสู่สระมะกอกเก่านี้นะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ แล้วส่วนที่ดึงล้นมาลาดมานี้ ก็จะมากลับสู่สระประดู่ เหมือนเคยนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะไหลกลับสู่สระประดู่เช่นเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการสูญเสียน้ำดึงทิ้งไปไหนนะครับ